จังหวัดนครปฐม สีสันนางรำลาวเวียง เข็นรถกลับบ้านหลังรับนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครปฐม สีสันเก็บตกหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ลงพื้นที่เป็นประธานเปิดงานมหาธีรราชเจ้า รำลึกครั้งที่ สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นที่องค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โดยมีรัฐมนตรีหลายกระทรวงเข้าร่วมในพิธีเปิด ซึ่งภายในการจัดงานในครั้งนี้มีการแสดงหลายกิจกรรม โดยหนึ่งในนั้นก็คือการแสดงรำพื้นบ้านของกลุ่มชาวลาวเวียงหนองขาม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ได้นำการแสดงเข้ามาโชว์ศิลปะพื้นบ้านในพิธีเปิดงาน โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กผู้ที่ใช้ชื่อว่า Lek Pattramon ได้มีการโพสต์คลิปนางรำที่ต่างช่วยกันลงมาเข็นรถตู้ขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพงแสน ที่ได้นำนางรำมาทำการแสดงและกำลังพาสาวใหญ่กลับบ้าน แต่ปรากฏว่ารถตู้เกิดเสียและดับกลางทาง ทำให้คนขับต้องขอแรงให้นางรำทั้งหมดลงมาช่วยเข็นรถ โดยมีเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนาน และได้มีการพิมพ์ข้อความว่า ลาวเวียงบ้านหนองขามทำได้ทุกอย่างจริงๆยูรถ ซึ่งยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันแบบสนุกสนานว่า ถกผ้าถุงแล่นโลด ฮ่าฮ่าฮ่านายกเพิ่งเห็นสิ เห็นบ่อนอ ขำเด้อเด้อ หวยงวดหน้าออกให้ใหม่สองคัน โดยเป็นอีกหนึ่งสีสันหลังจากพิธีเปิดงานในค่ำคืนดังกล่าวด้วย News ยี่สิบสี่ ปณิทัศน์ ปณิดามามีสุภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน